นี่ไปติดตามในแต่ละจังหวัดกันนะคะที่ได้รับผลกระทบจากพายุซินลากูอย่างเชียงใหม่เนี่ยเรียกว่าอ่วมเลยเพราะว่าน้ำท่วมหนักเลยนะคะจากผลพวงของพายุซินลากูค่ะส่งผลกระทบให้ภาคเหนืออย่างที่เชียงใหม่ตั้งแต่เที่ยงเมื่อวานนี้ฝนตกต่อเนื่องทั้งวันถือว่าเป็นวันที่สองแล้วก็เกิดน้ำป่าหลากทำให้ถนนสายเชียงใหม่เชียงรายที่ยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จทางเบี่ยงทางสะพานเข้าหมู่บ้านถูกตัดขาดนะคะจนรถไม่สามารถสัญจรไปมาแล้วก็มีประชาชนติดค้างจากเหตุการณ์ถนนขาดเนี่ยหนึ่งร้อยคน ก็อยู่ที่อุทยานแม่ตะไคร้บ้านปางแดงบ้านปางแฟงอำเภอดอยสะเก็ดก็ร้องขอให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือเนื่องจากเปียกฝนแล้วก็ขาดแคลนอาหาร ขณะเดียวกันเกิดเหตุพนังฝาย ที่หมู่สองตำบลสันนาเมงที่อำเภอสันทรายที่อำเภอสันทรายนะคะซึ่งเป็นฝายที่ชาวบ้านสร้างก็พังจากพายุฝนในช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ด้วยทางนายกเทศมนตรีตำบลสันทรายหลวงก็ประกาศเตือนภัยน้ำท่วมเป็นการเร่งด่วนเลยค่ะแล้วก็แจ้งให้กำนันผู้ใหญ่บ้านออกประกาศเสียงตามสายให้ชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งคาดว่าจะมีน้ำท่วมหนักนะคะให้รีบเร่งขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงโดยประเมินว่าจะเกิดน้ำท่วมหนักเป็นวงกว้างจากมวลน้ำที่จะทะลักแล้วก็ทำให้น้ำท่วมในเขตเทศบาลตำบลสันทรายหลวงเป็นวงกว้างภายในสี่ชั่วโมงน้ำก็จะท่วมสูงแล้วก็รุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาส่วนกระทั่งเช้าวันนี้มีรายงานว่ามีหมู่บ้านจัดสรรได้รับผลกระทบสามแห่งก็คือหมู่บ้านผาสุกหมู่บ้านธีรพรแล้วก็หมู่บ้านไอแลนด์กว่าสองร้อยหลังคาเรือนระดับน้ำก็ท่วมสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตร ส่วนตัวเมืองเชียงใหม่นะคะตรงนี้เขตเศรษฐกิจเลยหลายพื้นที่ก็เกิดน้ำท่วมขังรอการระบายหลายจุดอย่างเช่นชุมชนศรีปิงเมืองตลาดประตูก้อมกาดก้อมแล้วก็ที่ตำบลหายยาอำเภอเมืองเชียงใหม่ก็เป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก รองรับน้ำจากทางตอนเหนือของคลองแม่ข่าก่อนจะไหลผ่านไปยังตำบลป่าแดดลงสู่แม่น้ำปิง ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยากรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศแจ้งเตือนแล้วนะคะว่าวันนี้ฝนยังจะตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ของภาคเหนือค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ